จี ซี เปิดตลาดเลยนะครับเนี่ย เราจะจัดกันในทุกๆวันศุกร์นะครับสัปดาห์แรกของทุกเดือนนะครับเวลาแค่ สิบโมงถึงบ่ายโมงนะครับ
เชิญเพื่อนๆพี่ๆมาอุดหนุนกันนะครับ ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตะโก้นะครับจากเนินกระปองหนึ่งนะครับ แล้วก็ผลไม้จากชุมชนบ้านบนนะครับ แล้วก็สับปะรดชาวไร่นะครับ จากระยองนะครับ แล้วก็ ส้มโอบ้านอัมพวานะครับแต่แต่มาจากตะพงนะครับตะพงของเรานี่เองนะครับ แล้วก็ตลาดเนาะตลาดแหลมสงวนนะครับ
ไอย่า
ตลาดไอย่าใช่ไหม
ไอย่าใช่ไหม
อืม
ไอยาหรือเปล่า
ไอ้ย่า โอเค ก็มาสนับสนุนกันได้นะครับ อันนี้มีผมไป survey มาเมื่อกี้ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะครับ วันนี้มีนาแล้วครับ มีนาแล้วนะครับ แล้วก็มีเงินด้วยครับมามีเงินมาช้อปปิ้งครับวันนี้
เชิญชวนนะครับ จี ซี จัดกิจกรรมดีๆนะครับที่เป็นก็เรียกว่าตลาดนัดวันศุกร์แล้วกันนะครับก็เชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ใกล้เคียงก็ดีหรือว่าผู้สนใจนะครับก็มาช่วยกันในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชนนะครับผ่านกิจกรรมดีๆของ จี ซี นะครับก็วันศุกร์นะครับเชิญชวนเลย สิบโมงถึงบ่ายโมงเท่านั้นนะครับก็ทุกๆวันศุกร์แรกของทุกๆเดือนที่ปั๊ม เนินสำลีนะฮะหรือปั๊มออโต้วันนะฮะเพื่อนๆนะฮะพนักงานในมาบตาพุดก็ดีหรือว่าชุมชนใกล้เคียงนะครับมาร่วมกัน ทำโครงการดีๆลงชุมชนนะครับเพื่อที่จะ สร้างรายได้กระจายได้ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีค่อยจะดีใช่ไหมครับฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะวันศุกร์สัปดาห์แรกของ เดือนหน้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ